เออ ทำอะไรอยู่
ถ่ายคลิปไว้นะคะความน่ารักระหว่างหลานกับยายเขานะคะเขาทำอะไรกัน สวัสดียาม50
เหลือเดียว
50
โอ้ย
<laughs> ใบบัวเล่นกับคุณยายค่ะดูค่ะ ใบบัวเล่นกับคุณยายอยู่เลยค่ะ กำลังงงว่าคุณยาย ทำอะไรให้หนูคะ
โอ้ย
ค่ะเดี๋ยวแม่ควานจะโทรหาพ่อกี้อีกครั้งหนึ่งนะคะประมาณกี่ตะกร้าคะแม่พอจะทราบไหมคะ เดี๋ยวต้องให้แม่นวล คำนวณดูค่ะแล้วก็เดี๋ยวแม่ควานจะทำการป้อนให้ท่านเลยนะคะ ใบบัวกำลังเล่นกับคุณยายคุณยายเอาดินไปถมให้ตรงที่แฉะๆนะคะตรงที่แฉะๆก็เลย เล่นกันดูค่ะ ดู นอนแล้ว นอนเล่นแล้ว สายหน้าสายหน้าด้วยนะคะสายหน้าด้วย มาหาแม่แม่เร็วมาหาแม่แม่เร็วมา หาแม่แม่มา
จ้า
<laughs> นะอยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วย อย่าแกล้งยายนะยายไม่มีแรงสู้หนูแล้วนะ แม่ใบเตยอยู่ทางนี้ค่ะแม่ใบเตยอยู่นี่
เอ๊ะคุณรู้นี่จับบา
ยายเหนื่อยไหมโอ้จะนวดให้ยาย
โอ้ยตอนนี้ตัวแรก
โอ้ยายเหนื่อยไหมยายเหนื่อยไหมแม่ใบเตยอยู่นี่ค่ะไหนล่ะ นู่นใบเตยอยู่ข้างหลังแม่จ๋านู่นอยู่ด้านหลังเลยค่ะ อยู่ด้านหลัง
เอ๊ะ
จะนวดให้ยายอยากวิ่งเล่นอยากวิ่งเล่น ไปเอา งวงน้อยๆ50 ดอลลาร์ประมาณ 1,500
โอ้ย
ก็ประมาณราวๆ32ตะกร้าไหมคะแม่นวล เนาะ32ตะกร้า ได้ค่ะเดี๋ยวแม่ควาน แม่ทำให้คุณเดนโกะ35ตะกร้าเลย
โอเค
แม่นวลคะแม่นวลเดี๋ยว จะอยู่ราวๆสัก32ตะกร้าแต่ว่าแม่ควานแม่นวลบอกท่านได้เลยนะคะว่าแม่ควานจะทำเพิ่มให้เป็น35ตะกร้าเลย
เออเดี๋ยว
แม่ควานทำเพิ่มให้ จาก32ตะกร้าแม่ควานจะเพิ่มให้ท่าน3ตะกร้านะคะจะทำเพิ่มให้เป็น35เด้อนะคะคุณแม่คะ
อืม
บอกคุณแม่ท่านแบบนั้นนะคะเดี๋ยวแม่ควานจะโทรไปหาพี่กี้เองนะคะว่า คะแนนเด้งเข้าประมาณ32ตะกร้านะคะ แต่ว่าแม่ควานจะทำเพิ่มให้ประมาณ3ตะกร้านะคะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณคุณเดโกะมากๆค่ะเดี๋ยวทำ ไปเรื่อยๆเลยแม่เดี๋ยว35ตะกร้านะคะของคุณ พ่อพระแม่พระนะคะผู้ใจบุญทางต่างชาตินะคะที่ท่านมาเมตตาค่ะ
ก็ขายโลแล้วเนาะใส่
นี่มาลูกงานเลย
อืม
เดี๋ยวเอาใจไฟเนี่ยมาตีตีแอบเนี่ยมาเลย
เออ ไม่ถอดตอนนี้ไว้ซะละ ถอดไว้ซะก่อนอันตราย
ไหนตอนนี้นะเนี่ยถอดรอกันหน่อยไม่เดี๋ยวว่ามันจะดีดิ
ดี
มาไงตักเสียบเนี่ยจะดี
โอ้แม่อะไรของกระทืออยู่แล้วมันจะกลัวนะย่าอย่างนี้ย่านะก่อนจะว่าอะไรอย่างถอดตัว ถอดอันไหนก็ถอดตัว
กินง่ายแล้วเตะข้างหลัง
เออ แต่มึงไปแล้วมันกลัวย่าอยู่แจ้งปลาไหนเขามึงแมวออกตอนนี้ เนี่ยมันติดฉากมันก็บอกว่านี่ควรอะไรก็ว่าไปเนาะ อะไรมันก็ว่าไป
ตื่นนอนแล้วค่ะ ใบบัว ใบบัวไปไหน เฮ้ยเล่นกับพี่หลงพี่หลงไปไหนพี่หลง มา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  มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ใบบัวไปไหนวะ จะเรียกอะไรลูกล่ะ มาหาแม่แล้ว ใบบัว ไหนเขาเล่นยังไงฟุตบอล เล่นให้แม่จ๋าดูหน่อยเลยออกกำลังกายยัง ยามเย็นออกกำลังกายยังตื่นนอนค่ะหนูตื่นนอนมาแล้วค่ะแม่ หนูตื่นนอนแล้วนะคะ ตอนนี้หนูตื่นนอนแล้วนะคะ เฮ้ยสาวน้อยใบบัวตื่นแล้วค่ะ หนูตื่นนอนแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ เห็นไหมอะไรนั่น อ่ะ เอาไกวเปแม่จ๋าก่อน ไกวเปแม่ ไกวไกวไกวเปไกวเป ไกวเป <laughs> มาดูนะคะตอนนี้ตื่นแล้ว เอาแม่จะพักหน่อยให้แม่พักหน่อยเด้อ ตอนนี้ใบบัวตื่นแล้วค่ะ เอาไกวเปแม่จ๋าก่อนเร็วไกวเปก่อนเร็ว จับมือหน่อยนะ ขอจับมือหน่อยขอจับมือหน่อยเลยเอาชัก รักกันรักกันรักกันนะ เอามือน้อยๆรักกันรักกันเร็วสวัสดีแม่แม่ค่ะ เดี๋ยวมา มามามา เร็ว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  ดูค่ะ ไปละไม่เล่นกับแม่ละ ไม่เล่นกับแม่นะ เล่นกับแม่ไหม เรียกแล้วแม่เตยเรียก แม่เตยเรียกวิ่งไปแล้ววิ่งไปหาแม่แล้ว ดูค่ะ วิ่งไปหาแม่แล้ว มาเล่นกับแม่จ๋าก่อนเร็ว เล่นกับแม่จ๋าก่อนเร็ว ไปอาบน้ำมาแล้วนะคะ อาบน้ำมาแล้ว โอ้มวนคักเนาะ นอนละบัด
ก็คือขาดไม่ไปก็ไปถึงตรงนี้
เพิ่นต้องออกมาเล่นข้างนอก เพิ่นจังสิได้มุ้ยมูล ออกมาเล่นข้างนอกจังสิม่วน
ไปที่หน่อยก็ไปตรงนั้นให้เลย
สวัสดีใบบัวสวัสดียามเย็นนะคะ
กูว่างไว้ตรงนี้ได้ มันคือยึดไปนี่ เออ นั่นละง่ายบางที ฉันกลัวมาไว้อย่างนี้ขึ้นไปขี่ไปเยี่ยวแต่อยู่ทางไหนก็ทำไม เลอะเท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 ะ
เล่นเหมือนแม่ดูดิ
เอา
ห้ามเอาใส่ปากเอาหยังใส่ปาก พี่หลาวเอาหยังใส่ปาก ดู มาหาแม่หวานกัน แม่ จับมือหน่อย Shake hand Shake hand ก็เย็นๆก็จะพาคุณแม่ไปพักที่หลักตอนนี้ ยังไม่ถึงเวลาไปนะคะไปเย็นๆนะคะก็ มาทักทายกันยามบ่ายนะคะหลังจากที่จบไลฟ์แล้วนะคะจบไลฟ์แล้วแม่ขวัญก็ ให้น้องช้างพักตามอัธยาศัยเนาะ มาพามาหาแม่น้ำหวานกันนะคะ ปลูกนี่ค่ะหญ้า นี่คือหญ้าที่แม่หวานกิน เป็นไงบ้าง โยนหญ้าค่ะ สวัสดีจ้าค่ะ ยังแข็งแรงอยู่เลยนะคะ ยังแข็งแรงอยู่เลยนะคะ ยังแข็งแรงอยู่เลย เอากินหญ้าก่อน ดูคำหญ้าใหญ่แห้งเลยค่ะดู วิธีการกินหญ้าของแม่น้ำหวานแซ่บบ่ แซ่บหลายเนาะแม่เนาะ หญ้านี่คือเป็นหญ้าที่แม่ชอบมากๆเลย เขาเรียกว่าหญ้าใบเขานะคะหญ้าใบเขา คุณแม่ชอบแห้งนะคะ อายุคุณแม่ก็ได้60แล้วนี่ค่ะ อายุ60 ปีแล้วเด้อค่ะนี่คุณแม่ของเรา ก็ยังแข็งแรงยัง ฟันยังดีอยู่เลยอ่ะ มา กินหญ้าเจ้ายาย อ่ะ หอบเอา หอบเอาแม่หอบเอาเด้อ กินหญ้าเด้อ แม่ ใจดีนะคะ ที่ท่านเติมคะแนนให้คุณยายก็ได้กินกล้วยกินของหวานบ้าง ก็ถือว่าโชคดีของคุณยาย ไปอีกหนึ่งวันเนาะค่ะเนาะมีแม่ใจดีมา กินยาแบบนี้ แซ่บเด้อแม่เด้อ กินให้มันแซ่บ มาแรงกะจัง ไปนอนกกหลักเจ้าคืนเด้อ ฟังเราพูดด้วยนะคะเวลา ที่เราพูดสื่อสารก็ฟังรู้เรื่องนะคะแต่พูดไม่ได้เนาะช้างเนาะ พูดไม่ได้เอามา เอาคำหยากินคำหยายังไง มักป้อนมักป้อนเนาะมักป้อนเนาะผู้เฒ่าเนาะมักเอาใจเนาะ เบิ่งค่ะ <laughs> มักเอาใจบ่แม่ แม่จ้ามักเอาใจบ่ กลางวันก็ธรรมดานะคะก็ล่ามโซ่แค่ ข้างเดียวแต่ว่าตอนกลางคืนนะคะก็ ทุกเชือกนะคะเราต้องใส่ โซ่ปลอกเพราะว่านี่แหละค่ะคือเหตุผลว่าทำไมพ่อควานแม่ควานถึงต้องเซฟช้าง ก็คือการดูแลเบื้องต้น อันดับแรกของแม่หวานก็คือแม่หวานจะเป็นช้างที่เล่นโซ่ด้วยนะคะ แต่กลางวันก็ปกตินะคะ อยู่ในความดูแลของเราอยู่แล้ว แต่กลางคืนก็เพื่อความปลอดภัย เราก็ต้องใส่ไว้ให้คุณแม่แล้วก็ช้าง ทุกๆเชือกเหมือนกันนะคะ มาดูคำหยาบักใหญ่เลยเนาะแม่เนาะเจ้าเนาะ กินคำหยาใหญ่แค่แม่ วันนี้เราพามาชมแม่น้ำหวานกัน กินหญ้า กินแล้วก็ไปกินน้ำเด้อ กินแล้วก็ไปย่างกินน้ำ กินน้ำน้ำ กินหญ้ากินน้ำน้ำเด้อ วันนี้ก็พามาชมความ น่ารักของคุณแม่น้ำหวานด้วยอีกหนึ่งเชือกนะคะ อันนี้เต็มเต็มจอเลยนะคะ มาทักทายกันยามเย็นสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ช่องน้องใบเตยแฟมิลี่นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะแม่ๆจ๋าสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีนะคะ